น้าแวะก็จะมาวัดกับเด็กๆนะคะ มากับครอบครัวนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมา ไหว้ขอพรปีใหม่หน่อย
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นโคโรนากำลังระบาดค่ะ แล้วก็คนมาไหว้ศาลเจ้ากันน้อยมากเลยค่ะ ในจุดที่บริการอามาสาเกนะคะ หรือว่าเหล้าหวานนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เขาก็เลิกบริการเราแล้วนะคะ แล้วก็ในจุดที่ว่าเราจะล้างมือบ้วนปากเนี่ย เขาก็ปิดให้บริการเพื่อการติดเชื้อค่ะ น้าแวะกับครอบครัวก็มาซื้อของนำโชคนะคะ ในจินจานะคะ มาไหว้พระด้วยนะคะ แล้วก็คนญี่ปุ่นเขาจะถือกันก็คือวันขึ้นปีใหม่ก็จะมาไหว้ศาลเจ้ากัน แล้วก็เขาก็จะนิยมดูดวงนะคะ ว่าปีเนี้ยเราจะเป็นยังไง เขาจะมีจุดที่ว่าเสี่ยงเซียมซีนะคะ ก็คือเนี่ยนะคะ จุดนี้นะคะ จุดเสี่ยงเซียมซีนะคะ ถ้าเกิดดวงเราไม่ดีเนี่ย เราก็จะเอาแขวนไว้จุดนี้นะคะ จะไม่เอากลับบ้านนะคะ
มาซื้อโอมิกุจิ อันนี้ซื้อแผ่นที่ว่า นี่คือเป็นแผ่นเขียนคำอธิษฐานนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขียน 500 เยน หยอดไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเขียน
もう消費
เขียนแล้วค่อยเอามาที่วัด
待って、俺どれがいいかわかんない。これは何だ。
<laughs> โคกิวะโด
ก็ อย่าไปเชื่อมากเลยไม่ได้กูไม่ได้เชื่อมากขนาดนั้น
<laughs> อันนี้ก็เป็น
เคยเชื่อครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหมันแย่มากเลยปีนั้น
แล้วโอมิกุจิ <laughs> อันนี้เป็น ไอ ใบดูดวงนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดีหรือว่าไม่ดี ดีไหม ดีไหมคะลูก
ปกติไม่แย่มากแต่ก็ไม่ดี
อ๋อ เขาบอกว่าธรรมดาก็ไม่แย่มาก
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้สึกรู้เรื่องรู้
<laughs>
ไม่
เนี่ยของเขาบอกดวงไม่ค่อยดี เขาก็เลยเอาผูกไว้ที่ ไม่เอากลับบ้าน เอาไว้ที่วัดเลยค่ะ
ที่วัน
เออไว้ที่
ถูกโคตรโหด
<laughs>
โอ้ย 戻してきた。
ของมิดีไหม มิดีไหม
No, no, no.
No no <laughs> ไม่ดีจะเอาไปผูกไหม
よし、お前、持ってこ、持ってこ、持ってこ。
ไม่ดีก็จะเอาไปผูกตรงนี้ ลูกสาวบอกไม่ค่อยดี นี่ค่ะ นี่นะแวะก็แวะมาตรงแถวหน้าบ้านนี่นะ เขาจะมีสำหรับ คนที่ว่ามาท่องเที่ยวแถวเมืองนะแวะเนี่ยนะคะ เขาจะมี ที่พักเนี่ยนะคะ นี่ดูนี่ บรรยากาศเนี่ยน่านั่งค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นแหล่งที่ว่าคนเขามาท่องเที่ยวกัน คนเขาก็มาพักเข้ามาพักกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เขามาให้นั่งดื่มชากันค่ะเป็นที่พัก ของคนที่มาเที่ยวแถวแถวเมืองโอดาวาระเพื่อนๆ เขามีชาให้ดื่มฟรีเลยนะ ข้างนอกมันหนาวก็เลยต้องมานั่งดื่มชากันเนี่ยแหละค่ะเนี่ยบรรยากาศดูเพื่อนๆดูดิ
お守りが入って
นี่ค่ะ นี่โอโตซัง โตซังแล้วก็นี่ลูกๆลูกๆนะแวะค่ะ อันนี้ตรงเขาจะมี ทางเป็ดให้ดูด้วย มีแผนที่ของเมืองนะแวะให้ดูด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะแถวนี้มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะคะในนี้ แล้วก็มานั่งกินชาหลบความหนาวเพื่อนๆ <laughs>
まだ配布しないとか言ってましたもん。
อันนี้บรรยากาศในห้องพักนะคะ นี่ นี่นะคะเห็นไหมนี่ค่ะ ยืดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นโคมไฟ ซาฟุต้งเพราะว่าถ้า เราจะนั่งกับเสื่อเนี่ยนะคะเพื่อนๆถ้านั่งกับเสื่อเนี่ยเราจะหนาวมากเลยเขาก็จะมี ซาฟูโต้งมีหมอนให้เรา หมอนนั่ง ใช้นั่งเอานะคะจะได้ไม่เย็นก้นค่ะ
車も少ないですかね、やっぱね。うん。少ないです。うん。うん。私も午前中、うちの騒動やったんで行ってきたんですけど、10時に行ってきて、
น้าแวะพักกันหายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวว่าจะเดินทางกลับกันค่ะ
やっぱり待ってる人少なかったですもんね。
ช่วงระหว่างเดินทางน้าแวะก็จะแนะนำร้านรวงแถวเมืองโอดาวาระนะคะ
うん。
เป็นเมืองที่เก่าแก่ค่ะ อันนี้ก็จะขายบ๊วยดองนะคะ เป็นที่ขึ้นชื่อค่ะ หลายร้อยปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายยาที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะคะ ก็เป็นร้อยปีเหมือนกัน แล้วก็เขามาบูรณะใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมหวานนะคะ วันนี้เขาปิด วันปีใหม่นะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายขนมหวานอย่างเช่นไดฟุกุนะคะ แล้วก็โอดังโงะ แล้วก็โมจิต่างๆค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบวาโชกุค่ะ แล้วก็มีอายุ100กว่าปีเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาเมืองโอดาวาระเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยก็จะมากินอาหารร้านนี้กันค่ะ ยังไงวันนี้นะแวก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ